ท่านน่าจะมีพยาน
ทางนี้มีข้อมูลเรื่อง
ผมขอเดินผมขอเติมทรายอย่างเดียวแท่งไม่ทำเด็ดขาด
น่าจะมีผู้เชี่ยวชาญ
เข้าใจค่ะ คือหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขากังวลเรื่องการเติมทรายมีเรื่องเดียว ก็คือเรื่องของกระบวนการที่จะมาเติมทรายว่าทำแบบไหน เพราะอย่างอาจารย์บอกว่าเวลาเติมมันจะต้องมีกระบวนการด้วย มันไม่ใช่แค่ไปขุดทรายมาแล้วก็มาถมประเด็นมันอยู่ตรงนั้นนะคะทีนี้
มันเข้าใจเพราะนั้นหนึ่งวิธีคิดตอนนี้คือมากองไว้ก่อนมาถึงเวลาจะปรับระดับยังไงมันยังไม่ถึงเวลา
ค่ะ ค่ะ ไม่ ค่ะ
ผมจะต้องเชิญผู้รู้มาด้วย
ก็คือยังไม่ถมแต่ไปขุดมา
นะ เรียกเติมก่อนให้เติมนะครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับยังไม่ได้
ไปขุดมา
อัน
ปรับ
วาง
ไปขุดมาเดี๋ยวนะคะไปขุด
นี้ไม่เป็นไรพอจะอันนี้พอจะพูดคุยกันได้
ไปขุดมาวางไปขุดมาวางหรือว่าเติมมันต่างกันนะคะ
มันไม่จบมัน
ก็เลยท่านก็เลยต้องถามไม่นิดเดียว
พูดถูกฟ้องใจเย็นๆเพราะว่า
ค่ะใช่
นี่เอานี้ดีกว่าหาดนี้ยกให้สงขลาฟอรั่มเรือเอาไหม
มันน่าจะตกลงกันได้
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะครับผมขึ้นป้ายเลยบอกต่อไปนี้ขอท่านทั้งหลาย
เป็นการใช้อารมณ์นิ่งใช่ไหม
รับทราบว่าหาดนี้ยกให้สงขลาฟอรั่มดีไหม
ขอบคุณค่ะ
ทำไมผู้ว่าพูดแบบนั้นล่ะครับ
เอาไหมล่ะ ถ้าไม่ได้อย่างเลยผมลักษณะปกครองท้องที่ผมมีอำนาจชายหาดอ่ะ ผมรับฟังคุณหนึ่งแท่งแต่ผมไม่ทำ
พุธพฤหัส
ผมรับฟังเพราะผมคุณสงขลาด้วย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ 5
เอางี้
อ่า
วัน
เรื่อง
5 วัน
มีปัญหาเรื่องเติมทราย
คุณอยู่ที่ไหนหนู
ค่ะใช่
เดี๋ยว ผู้ถูกฟ้อง
ทางทหารมา3 ปีแล้ว
ฟังก่อน
ท่านขออนุญาตครับท่านครับพอดีประเด็นต่อเนื่องกับที่น้องก็กับอาจารย์ที่พยายามที่พูดเรื่องกระบวนการการเติมทรายเนี่ย
หรือไม่โหวตกันตรงนี้เลยครับ
จริงๆประเด็นนี้มันตกลงได้ถือว่าตกลงกันในตอนนี้เลยนะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ยอมให้เขาลำเลียงจากแหลม
ลำเลียงทรายได้ไม่น่ามีปัญหา
ทรายจากแหลมสนอ่อนนะ มาที่นี่นะ
ค่ะ แล้วก็มาไว้ค่ะได้ค่ะเพื่อที่ว่าพอถ้าตกลงกันได้ก็จะได้เกลี่ยได้เลย
โอเคตกลง ทุกฝ่ายตกลงนะ
ได้เดิน
ค่ะได้
หน้า
โอเคงั้นก็ถือว่าดีมาก
ถ้างั้นตามนี้ ค่ะ
เพราะทุกคนรักต้นสนทุกคนรัก หาดจราทัศน์
ถือว่าวันนี้มาคุ้มค่านะทุกคนตกลงกันได้ในเบื้องต้นก่อนว่าเรื่องนี้นะ
ค่ะได้ค่ะท่าน
แล้วก็นัดคุยกันอีกทีในวันที่
ทีนี้ก็นัดวันที่ 2
จากนั้นวันที่ 2ขอนัดทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงที่2นะวันที่ 2 วันอังคารที่2
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
10โมงจนถึงทั้งวัน
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็จะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยถ้าจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเราก็ไม่ต้องเป็นความกันต่อไปแต่ถ้าไม่เรียบร้อยก็ศาลก็ต้องใช้อำนาจ
ค่ะ ค่อยว่ากันตาม
ของศาลในการพิพากษานะ
อำนาจศาลค่ะได้ค่ะ
เอ๊ะโทษนะคะวัน